รอเลงเราอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้วิธีการนี้ครับนี่ไงไปเลยเพื่อน นี่เรียบร้อยครับผมแตกนะฮะ <laughs> เราอาจจะต้องกลับไปเติมจรวดหรือเปล่าเนี่ย แตกอยู่ครับผมสวยงามฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะกับพบกับผม HighQuiet กันอีกเช่นเคยวันนี้นั้นเราก็มีเกม War Thunder นะครับผมแต่วันนี้เนี่ยผมจะเอารถถังที่ค่อนข้างจะเล่นสนุกคันหนึ่งมาให้ชมกันนะครับผมแล้วก็มันเป็นรถถังที่ค่อนข้างจะมีความยืดหยุ่นในการรบที่ค่อนข้างจะสูงนะครับผมและสามารถสร้างประโยชน์ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้หลายอย่างเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียด detail กันเลยดีกว่านะครับผมว่าไอ้เจ้ารถถังคันนี้เนี่ยมันเป็นยังไงมีความยืดหยุ่นยังไงแล้วก็มีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับผม แต่ทีนี้ว่าไอ้เจ้าคันนี้เนี่ยมันเป็นรถถังที่ค่อนข้างจะเล่นยากในตอนช่วงแรกนะครับผมแต่ถ้าคุณผู้ชมเล่นไปสักพักหนึ่งเนี่ยแล้วปลดล็อกอุปกรณ์ได้เนี่ยคุณผู้ชมจะรู้สึกสนุกกับไปกับมันนะฮะคือมันเป็นรถถังที่เล่นสนุกจริงๆนะครับผมโหตอนแรกแบบโอ้โหรถถังแม่งเล่นโคตรยากเลยแต่พอเราปลดล็อกอุปกรณ์มาเต็มไอ้เหี้ยรถถังแม่งเล่นโคตรสนุก <laughs> อ่ะเพื่อเป็นการเสียเวลาเราจะมาลงรายละเอียด detail กันเลยดีกว่านะครับผมคุณผู้ชมเห็นหน้าตาก็น่าจะอ๋อแหละฮะว่าเป็นรถถังอะไรเนาะรถถังคันนี้เนี่ยมันเป็นรถถังที่มีชื่อว่า M3A3 Bradley นะครับผมเป็นรถถัง light tank จากประเทศสหรัฐอเมริกา battle rate อยู่ที่ 10.0 นะครับผมไอ้อาวุธของเจ้า M3A3 Bradley เนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมด 3 อย่างด้วยกันนะครับผมก็คือปืนกลขนาด 7.62 มิลลิเมตร1กระบอกนะครับผมแล้วก็ท่อยิงจรวด ATGM 2 ท่ออีก 1 กระบอกนะฮะแล้วก็ ปืน autocannon ขนาด 25 มิลลิเมตรอีก 1 กระบอกนะครับผมซึ่งกระสุน ATGM ที่สามารถบรรทุกไปได้เนี่ยพกไปได้ทั้งหมด 12 นัดนะครับผมส่วนของทางด้าน autocannon ขนาด 25 มิลลิเมตรเนี่ยพกไปได้ทั้งหมด 1,500 นัดนะครับผมแต่ผมแนะนำว่า ATGM เนี่ยใส่ให้เต็มครับผมแล้วก็ไอส่วนของทางด้าน autocannon เนี่ยใส่ไปสักประมาณ 600 นัดก็พอแล้วนะครับผมไม่ต้องใส่ไปเยอะนะฮะ ความเร็วในการหมุนป้อมจะอยู่ที่ 48.3 องศาต่อวินาทีนะครับผมมุมกดอยู่ที่ -9 นะครับมุมเงย 59 นะครับผมนอกจากว่าไอ้เจ้านี่เนี่ยมันมีไอ้ท่อยิงจรวด ATGM แล้วก็มีปืน autocannon แล้วเนี่ยมันยังสามารถสอยอากาศยานได้ด้วยนะครับผมคือไอ้เจ้าเนี่ยมันสามารถสอยอากาศยานได้นะฮะด้วยความที่ว่าไอ้เจ้า M3A3 Bradley เนี่ยมันมีระบบในการล็อกเป้าเครื่องบินของฝั่งตรงข้ามหรืออากาศยานฝั่งตรงข้ามนะครับผมทำให้เราสามารถกะระยะไอ้การเคลื่อนที่ของเครื่องบินฝั่งตรงข้ามได้ถูกนะฮะแล้วที่นี่เราสามารถยิงดักได้แบบสบายๆเลยนะครับผมใครที่อยากสอยเครื่องบินก็จัดได้เหมือนกันนะฮะเจ้านี่แต่ที่ว่ามันอาจจะไม่เทียบเท่ากับพวกไอ้รถถังที่เกิดมาเพื่อสอยเครื่องบินโดยเฉพาะนะฮะแต่มันก็ยังพอทดแทนได้นะครับผมในระดับหนึ่งนะฮะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะยืดหยุ่นพอสมควรเลยนะครับผมวงกดอยู่ที่ -9 นะฮะคือถ้ามีเนินเนี่ยเราก็สามารถเล่นบนเนินได้เหมือนกันนะครับผมสำหรับเจ้าคันนี้นะฮะ fire rate จะอยู่ที่ 201 นัดต่อนาทีนะครับผมอัตราการ reload อยู่ที่ 0.2 วินาทีนะครับผมสำหรับปืน autocannon นะครับผมเกราะตัวถังด้านหน้าจะอยู่ที่ 38 มิลลิเมตรนะครับผมเกราะป้อมด้านหน้าจะอยู่ที่ 25 มิลลิเมตรนะครับผมคือเรื่องของเกราะเนี่ยผมแนะนำว่าไอ้เจ้า M3A3 Bradley เนี่ยมันยังพอกันกระสุนจากไอ้เครื่องบินได้นิดๆหน่อยๆนะครับผมพวกอากาศยานเนี่ยยิงใส่เราเนี่ยมันก็ยังเจ็บอยู่นะฮะแต่มันยังพอทนได้ผมเรายังสามารถสวนได้นะฮะแต่ถ้าเกิดเขายิง อาวุธประเภท missile ใส่เราเนี่ยเราก็อาจจะแตกได้นะครับผมเพราะว่าเจ้านี่เนี่ยเกราะมันไม่หนานะฮะเพราะฉะนั้นก็พยายามแอบได้ก็แอบนะครับผมไม่ต้องไปโผล่ตัวเยอะนะฮะคือเราเป็นรถถังสาย spot สาย support นะครับผมมันไม่ใช่รถถังที่เราจะต้องแบบทำหน้าที่แบบเต็มประสิทธิภาพขนาดนั้นอ่ะคือรถถังของเราเนี่ยมันคันค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผมแล้วความหนามันก็ไม่หนามากนะครับเพราะฉะนั้นพยายามเล่นแบบแอบๆหน่อยดีกว่านะครับผมไอกระสุนปืนของเจ้า M3A3 Bradley เนี่ยมันมีอยู่หลายแบบเหมือนกันนะครับผม ATGM ก็มีหลายแบบเหมือนกันฮะเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องของกระสุนก่อนเนาะคือกระสุนของเจ้า M3A3 Bradley เนี่ยกระสุนปืน autocannon ขนาด 25 มิลลิเมตรเนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมด 3 แบบนะครับผมก็คือเป็นส่วนของทางด้านกระสุน APDS นะครับผมไอกระสุน APDS เนี่ยอัตราการเจาะเกราะอยู่ที่ 81 มิลลิเมตรนะครับผมแล้วก็ทางด้านของกระสุน HE นะครับผมไอกระสุน HE เนี่ยผมไม่มั่นใจนะครับว่ามันเจาะเท่าไหร่ผมไม่มั่นใจจริงๆเพราะว่าเขาไม่เขียนบอกไว้อะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นทางด้านของกระสุน APFSDS นะครับผมหรือที่เราเรียกสั้นๆว่ากระสุนหัวเข็มเนาะไอหัวเข็มเนี่ยเจาะอยู่ที่ 101มิลลิเมตรนะครับผมซึ่งมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดูดีมากเลยนะฮะคือผมก็ใช้บ่อยนะมันเจาะรถถังหนาๆเนี่ยก็พอเข้านะครับผมแต่อาจจะไม่เข้ามากแต่ก็ยังดีกว่าไอกระสุน APDS นะ ทีนี้เราก็มาดูส่วนของทางด้านไออาวุธหลักนะครับผมก็คือเจ้าจรวด ATGM นะครับผมไอลูกสต็อกที่เขาให้มาเนี่ยจะเป็นส่วนของทางด้าน ATGM ปกตินะครับผมเจาะอยู่ที่ 800มิลลิเมตรนะฮะน้ำหนักอยู่ที่ 21.45 กิโลกรัมนะครับผมแล้วก็ ATGM ชนิดต่อมานะครับผมก็คือจะเป็นทางด้านของ ATGM หัว tandem นะครับผมไอหัว tandem เนี่ยเจาะอยู่ที่ 800มิลลิเมตรนะครับผมน้ำหนักอยู่ที่ 22.63 กิโลกรัมนะครับผมแต่เจ้าหัว tandem เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเจาะโหดกว่านะฮะด้วยความที่ว่ามันใช้ระบบเจาะเกราะแบบ 2 ชั้นนะครับผมบางทีเนี่ยมันอาจสามารถทะลุไอแผ่นเกราะ ERA ได้แบบสบายๆเลยนะครับผม เราก็จะมาดูทางด้านของ ATGM ชนิดสุดท้ายกันนะครับผมที่ผมใช้อยู่ณปัจจุบันนะฮะและผมค่อนข้างที่จะชอบมากเลยนะครับผมก็คือทางด้านของ ATGM missile แตกอากาศนะครับผมซึ่งไอ้เจ้านี่เนี่ยมันเป็นประเภทจรวดแตกอากาศนะฮะคือเวลายิงไปเนี่ยมันจะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับไอ้รถถังใช่ไหมแล้วทีนี้ถ้าเกิดไปอยู่บนหัวของรถถังข้าศึกเนี่ยมันจะเจาะไอ้ตรงส่วนของทางด้านบนหัวรถถังเนี่ยลงไปสร้างความเสียหายให้กับตัวภายในรถถังทันทีเลยนะครับผมมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะฮะคือผมเองเนี่ยเป็นคนที่เล็ง ATGM เนี่ยไม่ค่อยแม่นนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย missile แตกอากาศเนี่ยมันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ผมมากๆเลยครับผมเป็นอะไรที่ผมค่อนข้างที่จะชอบมากเลยนะฮะโอ้โหได้สนุกมาก แต่ทีนี้ว่าอัตราการเจาะเกราะของ missile แตกอากาศเนี่ยมันค่อนข้างที่จะน้อยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งอาจจะเข้าบ้างไม่เข้าบ้างก็แล้วแต่ดวงนะครับผมแต่ส่วนตัวเนี่ยผมไม่ใช่ปัญหานะผมอันนี้คือความคิดผมนะครับผมโดยส่วนตัวนะฮะแต่ถ้าเกิดคนอื่นคิดยังไงก็ลองคอมเมนต์กันได้เลยนะครับผมอ่ะ เราก็จะมาพูดถึงกันต่อนะครับผมพลทหารเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด 3 คนด้วยกันนะฮะน้ำหนักอยู่ที่ 29.9 ตันนะครับผมกำลังเครื่องยนต์อยู่ที่ 600 HP นะครับผมความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 61 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะเรื่องของความเร็วเนี่ยไอ้เจ้านี่เนี่ยมันไม่เร็วอะไรมากมายนะครับผมคือตอนเริ่มแรกอะที่ทุกคนได้ไอ้เจ้านี่มาใหม่ๆเนี่ยมันยังไงก็ช้าแน่นอนครับผมเพราะว่าไอ้กำลังเครื่องยนต์ของเจ้าแบรดลีย์เนี่ยช่วงเริ่มแรกอะที่ไม่ได้อัพเครื่องยนต์ให้มันนะมันช้ามากๆเลยนะครับผมขนาดผมอัพเต็มแล้วมันยังรู้สึกแบบอืดๆเลยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของกำลังเครื่องยนต์ของเจ้าแบรดลีย์เนี่ยมันคือข้อเสียของมันนะฮะแล้วเรื่องของ ความใหญ่ของมันเนี่ยก็เป็นข้อเสียอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ความบางนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็พยายามแบบเน้น support อยู่แนวหลังมากกว่านะครับผมไม่ต้องไปโผล่แนวหน้าเยอะนะฮะโหจรวดแตกอากาศก็มีไอ้ปืนระบบต่อต้านอากาศยานก็มีเหมือนกันเราไม่จำเป็นต้องไปบู๊ล้างผลาญอะไรขนาดนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นก็เล่นตามสถานการณ์เอานะครับผมว่าสถานการณ์เนี่ยควรจะไปช่วยเพื่อนไหมหรือควรจะรอ support อะไรยังไงก็ไปปรับใช้กันตามสถานการณ์เอานะครับผมเพราะว่ามันเป็นรถถัง light tank อเนกประสงค์ที่มีความยืดหยุ่นสูงนะครับผมอ่ะ gameplay จะเป็นไงก็เดี๋ยวไปชมกันในเกมกันเลยดีกว่านะครับผมไปลุยกันเลย เอาละครับผมมาเราก็มาอยู่ในห้องการเป็นที่เรียบร้อยนะฮะมาเราก็ไปลุยกันเลยนะครับผมโอ้เพื่อนเราเริ่มเกมไปก่อนสักพักหนึ่งแล้วอะ แสดงว่ามันมีคนกดออกใช่ไหมเนี่ย <laughs> ผมถึงมาเสียบแทนเนี่ยเราก็รีบไปเลยครับอย่ารอช้านะฮะเพื่อนเรารอคอยความช่วยเหลือจากเราอยู่นะครับผมหรือเปล่า <laughs> เราจะช่วยเขาได้หรือเปล่าในปัญหา คือไอ้จรวดแตกอากาศเนี่ยอัตราการเจาะก่อของหัวจรวดเนี่ยมันเจาะอยู่ที่ประมาณ100มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่โดนจังๆเนี่ยมันก็อาจจะไม่เข้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ระวังด้วยนะครับผมแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเราไม่สามารถยิงทะลุข้ามหัวเพื่อนได้นะฮะถ้าเกิดเรายิงข้ามหัวเพื่อนเนี่ยมันจะไปโดนเพื่อนแทนนะเพราะเซ็นเซอร์มันตรวจจับรถถังของเพื่อนด้วยไงมันไม่ตรวจจับแค่เฉพาะของศัตรูนะครับผมของเพื่อนก็นับนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ระวังในตรงส่วนนี้ด้วยนะครับผม เอา เนี่ยอีกไปครับโดนอยู่ครับ โดนอยู่โดนอยู่ ยิงไงแป๊บ เรียบร้อยครับแตกไปหนึ่งครับผม แหมเตรียมหนีอ่ะเพื่อน อ่ะ เห็นแล้ว เอาคืนไปครับ โดนอยู่ครับผมนี่ได้มา1คิวครับผมสวยงามสวยงาม แหม <laughs> รอสอยเพื่อนเราอยู่แต่ไม่ทันเสร็จเราซะก่อน <laughs> เอาละครับผมได้มา2คิวสวยๆนะฮะรอบนี้ ผมเองก็อยากไปเติมจรวดนะแต่เดี๋ยวก่อนก็ได้ครับยังไม่ต้องรีบนะฮะ อ่ะแอบนิดนึงครับผมแอบก่อน คนยิงเพื่อนเราครับ เพื่อนเราแตกไปแล้วนะฮะ โดนอยู่ครับ เดี๋ยวเรายิงข้ามเนินไป ทางนี้ครับ โดนปะวะไม่น่าโดนอ่ะ โอเคผมเนี่ยโดนยิง <laughs> ผมเนี่ยโดนยิง มันไอ้นี่ครับมุมมันเสียเปรียบนะฮะงั้นเราก็ขึ้นเนินก็ได้เรายิงบนเนินแม่งเลยได้ assist มาอยู่นะครับผม เอ้ยเพื่อน เดี๋ยวนะมองไม่เห็นเป้าหมายอะ เห็นเป้าไม่ชัดครับ เดี๋ยวผมลองยิงไปดูก่อนครับ
Nope.
ไม่โดนครับ อีกทีนึง
Nope.
ไม่โดนครับ โหลดใหม่ครับ
Bruh.
ยิงครับ
Bruh.
โดนอยู่ ไม่เข้าครับไม่เข้า เหลืออีกชุดหนึ่งครับชุดสุดท้ายแล้ว โอเคได้อยู่ครับผม ผมอยากนี่จังเลยอ่ะ ผมอยากไปเติมกระสุนนะ เอาละครับผมเราก็มาอยู่กับเกมที่2กันเลยนะฮะในวันนี้ดูซิว่าไต2เนี่ยเราจะปล่อยจรวดแตกอากาศเนี่ยใส่หัวศัตรูได้สักกี่ศพนะฮะดูซิจะมีใครให้ปล่อยหรือเปล่านะ เดี๋ยวดูก่อนครับ มุมโซนนี้เราน่าจะเล่นได้อยู่นะ เนินก็ค่อนข้างที่จะพอเล่นได้ครับไม่น่าจะชันมาก เนี่ยอย่างเงี้ยพอเล่นได้ครับ แต่ทีนี้เราต้องดูนะฮะว่าศัตรูเขา มาให้เรายิงหรือเปล่า ฝั่งนี้มีเพื่อน cover ให้ไหมเนี่ยถ้าไม่มีเราต้องมองด้วยตัวเองนะฮะ เพื่อนเราเหมือนจะเข้าไปเล่นแถวปราสาทหรือเปล่า เหมือนยังมีอยู่นะ ดูนะครับ ยิงง่ายไปครับ โดนไหม ไม่โดนครับแต่ละมาร์คไปแล้ว เพื่อนน่าจะเห็นอยู่ ไปครับเห็นครับเขาน่าจะเห็นตำแหน่งเราเหมือนกัน เพื่อนเราน่าจะเห็นตำแหน่งศัตรูนะ ที่เหลือก็ช่วยตัวเองนะเพื่อน เรายิงกดดันไปให้ได้แล้วก็มาตำแหน่งให้ด้วย ได้ assist มาอยู่นะครับผมได้แต้ม support ด้วยนะฮะ แม่กว่าจะมีคนมาให้เรายิง มีเสียงเฮลิคอปเตอร์ครับ เสียงฮอ ไหนอะเห็นแล้วเห็นแล้ว
Enemy spotted.
ยิงไปครับยิงไป โดนเรียบร้อยครับผมหอร่วงนะฮะ เรียบร้อยหอตกครับผมเห็นปะเป็นไงสุดยอดปะครับไอ้เจ้า M3A3 Bradley แม่งโคตรอเนกประสงค์ <laughs> คือมันมีระบบช่วยในการยิงอากาศยานด้วยไงโอ้โหครบเครื่องจริงๆครับ ผมเปลี่ยน position ครับ อากาศยานครับ มาไหม อ่ะ สอยครับ ทำหน้าที่แทนเพื่อนไปก่อนครับอากาศยานเราไม่ได้ทำหน้าที่ เฮ้ยโดนยิงครับ อ่ะ อ๋อฮอเหรอ ใช่ฮอจริงๆด้วย <laughs> มองไม่เห็น <laughs> คือถึงแม้ว่าเรามีระบบช่วย สอยอากาศยานแต่เราไม่มีระบบเรดาร์นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองไม่เห็นเครื่องบินศัตรูนะครับผม <laughs> ต้องใช้สายตาตัวเองในการมองนะฮะเอาละครับผมมาเราก็มาอยู่กับเกมที่3กันเลยนะฮะในวันนี้ไปลุยกันเลยเจ้า M3A3 Bradley มาดูซิว่าเจ้า Bradley ของเราเนี่ยจะสอยเครื่องบินหรือรถถังศัตรูได้หรือเปล่านะฮะ รอบนี้เนี่ยเจอกับรถถังของประเทศอะไรเนี่ย เจอกับเยอรมันกับรัสเซียเหรอ <laughs> แหมรถถังแข็งๆทั้งคู่เลยโอ้โหคือไอ้เจ้าจรวดแตกอากาศเนี่ยมันค่อนข้างจะ ไอ้นี่ครับผมมันค่อนข้างจะแพ้ทางรถถังของรัสเซียนะฮะด้วยความที่ว่าไอ้รถถังของรัสเซียเนี่ยไอ้ตรงส่วนหัวเนี่ยมันมีบางจุดที่มันติด ERA นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยไอ้จรวดแตกอากาศของเราเนี่ยมันอาจจะไปโดนแผ่น ERA แล้วมันไม่เข้าได้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระวังตรงส่วนนี้ด้วยนะครับผม ดูซิว่า จะดักสอยศัตรูตรงไหนดีนะเปิด thermal ก่อนนะ เพื่อเราไปดักยิงคนแล้วครับผม อ่ะ เพื่อเราตายใช่ไหม เพื่อเราโดนยิงแตกครับ ถอยก่อนครับ ถอยก่อนถอยก่อน กำไรแล้วถอยครับ มีเสียงเครื่องยนต์ เหมือนจะมีคนมาปะ เฮ้ยดูนะ โอ้ยได้อยู่ครับผมแรกได้อยู่นี่เป็นไงล่ะพลังจรวดแตกอากาศเรา <laughs> โดนเต็มหัวเลยใช่ไหมเพื่อน <laughs> เรียบร้อยนะฮะกลายเป็นซาก <laughs> เอาละครับผมเราก็มาอยู่กับเกมที่ 4 กันเลยนะฮะเป็นไงบ้างครับผมจับจรวดแตกอากาศนะฮะสุดยอดเลยหรือเปล่าครับผม <laughs> โอ้โหยิงโดนลงหัวนี่เรียบร้อยเลยนะฮะฝั่งตรงข้ามเนี่ยโดนเต็มๆโอ้โหเพื่อนขึ้นไปขนาดนั้นเหรอ เพื่อนลาก่อนเลยเรียบร้อยแตกนะครับผมขึ้นไปทำอะไรขนาดนั้นวะน่ะ ส่วนของเรา ใช้พลังจรวดแตกอากาศเอาดีกว่าเนาะ ยิงไปครับ อ้าวโดนอยู่ครับผม ยิงไปครับ โดนอยู่ครับผมแท็กขาดนะฮะ นี่ไงเราใช้พลังจรวดแตกอากาศให้ประโยชน์นะครับผมเราไม่ต้องรีบต้องร้อนอะไร <laughs> ยิงไปเลยครับผมจรวดมีให้ยิงแล้วก็ยิงนะฮะจนกว่ากระสุนเราจะหมดนะครับผม แท็กขาดอีกข้างหนึ่งครับผม ซ่อมยาวๆเลยเพื่อน เอาไปอีกครับ นี่ครับไกลปืนเสียนะฮะ สปอร์ตครับ โอ้ยโดนยิงด้วยแหละ มันยิงโดนปืนเราซ่อมแป๊บ เขาพยายามยิงผมมาอยู่นะ ได้ assist มาอยู่ครับ เดี๋ยวดูก่อนนะ อ๋อนู่นครับผมเห็นแล้ว มาในศัตรูแป๊บนึงครับ ตรงนี้เหมือนกันครับมี กดมาครับ โดนครับ เข้าไหมไม่เข้า แตกอากาศใส่ครับไม่เข้าครับ อุ้ย ซ่อมก่อนครับซ่อมก่อนถอยไปซ่อมแป๊บนึงครับ เอาใหม่ครับอยู่หลังที่เดิมนะฮะรอเลงเราอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้วิธีการนี้ครับนี่ไงไปเลยเพื่อน นี่เรียบร้อยครับผมแตกนะฮะ <laughs> เรียบร้อยแตกครับผม นี่เป็นไงล่ะ เต็มเต็ม เอาใหม่ครับเอาใหม่รอแป๊บนึงครับ อยู่ไหนนะ หาเป้าครับผมเขาอยู่หลังนู่นนะเขาไม่โผล่ จรวดแตกอากาศเราเหลืออยู่อีก5ลูกนะครับผม อ๋อผมเห็นแล้ว เลงครับประมาณตรงนี้ นี่ครับแล้วก็ยิงไปเลยครับผม ยิงไปฮะ แตกใส่ ไม่เข้าครับ ต่ำนิดนึง เอาไปครับนี่ครับ ขี้เข้าฮิตครับผม เจ็บหนักครับอย่างนี้เจ็บหนักแน่นอน ไม่ไหวครับ ต้นถอยแล้วนะฮะฝั่งนู้น โดนอีกครับผม แหมไม่เข้านะฮะรอบนี้น่าเสียดาย สนุกมากเลย <laughs> จรวดแตกอากาศเฮ้ย เอาละครับผมแย่แล้วฮะเขาโฟกัสผมแล้ว ก็บินโฟกัสแล้วฮะ อุ้ยจรวดลอยมาเมื่อกี้ดีไม่โดน ศัตรูบุกมาแล้วนะฮะ นี่ครับเรียบร้อยผม แตกใส่หัวครับเหลือหน้าสุดท้ายครับผม อุ้ยโอ้โหไม่ทัน <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะจากไหนอ๋อฝั่งตรงข้ามเหรออ๋อเราขึ้นเนินมามันเลยเห็น อ๋อเนี่ยโดนเต็มๆ <laughs> โอ้ไม่นะ <laughs> จบแล้ว เอาละครับผมเราก็มาอยู่กับเกมสุดท้ายกันเลยนะฮะในวันนี้ดูซิว่ารอบสุดท้ายเนี่ยเราจะสอยได้สักกี่ศพนะครับผม มาดูซิ ดูนะครับ อ่ะ
Bruh.
เมื่อกี้ผมยิงพลาดนะจรวดมันเลยเบี้ยว อ้าวโดนอยู่ครับสวยงามครับผมเกือบไปแล้ว ได้อยู่ครับได้อยู่ โหลดกระสุนใหม่ครับ ศัตรูเข้ามาแล้วครับ เพื่อนเราสอยได้หนึ่งนะฮะ ต้องรีบช่วยครับต้องรีบไปช่วย เอ๊ะอยู่ไหนนะไกลๆ นู่นนับนู่น
Nope.
โดนปะ ไม่โดนเหรอ เอาเขาเล่นโดนนะฮะ ดูทรงไม่น่าต้องเติมครับไปเลยดีกว่าครับเพราะว่าเพื่อนเราดันไปนู่นแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไม่ยิงซะก่อนนะฮะ <laughs> โอ้โหเพื่อนเรารอด้วยขอยิงบ้าง โอ้ยความเร็วมันได้แค่นี้ มันโอ้ย รีบไปครับรีบไป ไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วรีบไป เดี๋ยวไม่ยิง นะครับรีบไปครับผม โอ้ยเพื่อนเรานี่โอ้โถมมาแล้วนะฮะ เอาละครับผมยังไงฮะจุด C โอ้โหจุด C เยอะมากจุด A จะมีคนไหมเนี่ย เดี๋ยวต้องดูครับว่าจุด A พอมีคนให้ยิงหรือเปล่า เฮ้ย อีแบบโจแตกครับ โดนอยู่ รอโหลดครับ ไปโดนสูงอีกนิดนึงครับ ไปไหนแล้ว เพื่อนเราสอยได้อยู่นะฮะ โอ้โหบายช็อตในควันสุดยอด เอาใหม่ครับมาจรวดเราเหลืออยู่6ลูกนะฮะ เดี๋ยวนะอยู่ไหนวะ เมื่อกี้ได้เสียงปืนอยู่นะฮะ เห็นแล้ว นี่ครับเอาไป โดนอยู่ครับ โดนอยู่ โดนอยู่ครับโดนอยู่ ซ่อมก่อนครับซ่อมก่อน ซ่อมครับซ่อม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  อ่ะโดนแตกกาครับโดนอยู่ครับ โดนอีก โดนอีกแต่ไม่เข้า อ่ะโหลดใหม่ครับเหลือชุดสุดท้ายแล้ว เราอาจจะต้องกลับไปเติมจรวดหรือเปล่าเนี่ย แตกอยู่ครับผมสวยงามเกือบแล้วเขาถอยมาเตรียมยิงแล้วนะ โดนอยู่ครับผม ได้อยู่นะ เนียบ เรียบร้อยครับผมแตกครับผม ได้อยู่ได้อยู่ ดีนะว่าเรายิงให้เขาปืนเสียก่อน <laughs> แล้วเราโผล่ขึ้นไปยิง <laughs> โอ้กาพวกมัวถูกด้วยเลยจรวดเราหมดแล้วนะฮะตอนนี้ เอาละครับผมเหลือแค่ ปืน autocannon อย่างเดียวนะครับผม ชิปหายแล้วมันมา มาครับอย่างนี้ยิงได้อยู่ ยิงอัดไปครับยิงอัดไป แต่ครับผมสวยงามได้ไป1 kill ครับ เอาละมีไหม รอครับรอ ดีนะครับเพื่อนเราแทงให้ โอ้ดูไง spot ครับ spot แล้วเดี๋ยวนี่อะไรเนี่ย <laughs> เฮ้ยเรื่องอะไรวะเนี่ยโอ้โหแม่งมีคนเล่นท่ายากเว้ย เอาละครับผมจบกันแล้วนะฮะเป็นไงสนุกหรือเปล่าถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเป็นไงบ้างครับผมกับเจ้า M3A3 Bradley นะครับผมด้วยความที่ว่ามันเป็นรถถังเบาที่อเนกประสงค์มากเลยนะครับผมทั้งสอยอากาศยานก็ได้สอยรถถังก็ได้เหมือนกันนะครับผมคือจรวดแตกอากาศเนี่ยมันสร้างประโยชน์ได้หลายอย่างมากเลยนะฮะคือจะยิงให้ศัตรูเจ็บก็ได้หรือยิงบอกตำแหน่งให้เพื่อนก็ได้เหมือนกันนะครับผมโอ้โหเป็นอะไรที่สบายมากเลยนะครับผมแหมใช้ประโยชน์ได้ดีจริงๆเลยนะครับผมโอ้โหเป็นอะไรที่เล่นง่ายสุดๆเลยนะครับผมวงเล็บว่าถ้าคุณผู้ชมปลดล็อกอุปกรณ์เต็มนะฮะถ้าปลดล็อกอุปกรณ์เต็มเนี่ยมันเป็นรถถังที่เล่นสนุกนะครับผมแต่ถ้าปลดไม่เต็มเนี่ยมันอาจจะทรมานนิดนึงนะครับผมด้วยความที่ว่าไอ้กำลังเครื่องยนต์ของเจ้าแบรดลีย์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะช้านะครับผมและคันมันใหญ่นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเป้าค่อนข้างที่จะง่ายนะครับก็ระวังในตรงส่วนนี้ด้วยนะครับผมอ่ะวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้กันฮะถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเราจะมาดูกันว่าคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นรถถังอะไรนะครับผมก็รอติดตามชมไว้ได้เลยนะครับผมวันนี้ผมHighQuiet ขอไปก่อนนะครับผมไปพบกันคลิปหน้านะฮะไปแล้วครับสวัสดีครับ